เข้าสู่ประเด็นหลักที่น่าสนใจคุณสุภชัย
ครับ
เมื่อวานคุณวัชชัยวิไลลักษณ์ครับกรรมการของทาง SAMART คอร์ปอเรชั่นหรือว่าหุ้น SAMART ก็ได้เปิดเผยนะครับถึงกรณีที่บริษัทเทด้าจำกัด เป็นบริษัทย่อยทางอ้อมที่ SAMART เนี่ยถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน เก้าสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับหนังสือตกลงว่าจ้างงานจัดหาและจ้างก่อสร้าง สายส่งไฟฟ้าแรงสูง ห้าร้อย เค วี นะครับแม่เมาะสาม ลำพูนสาม เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
อือฮึ
ซึ่งก็กำลังจะมีการลงนามในเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
มูลค่าของสัญญาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จ ยี่สิบสี่ เดือน
อือฮึ
แน่นอนครับนี่เป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าบริเวณภาคเหนือตอนบน
ครับ
เพื่อเสริมความมั่นคง ระบบไฟฟ้าของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
เทด้าที่บอกว่าเป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของ SAMART นะครับได้รับหนังสือตกลงว่าจ้าง มาจากอีกหนึ่งโครงการแล้วนะ
อือฮึ
คือโครงการบางละมุงสอง
ครับ
อ่าซึ่งมูลค่าเนี่ยนะฮะ รวมกันกับโครงการจอมเทียน นะแล้วก็โครงการขยายระบบส่งไฟฟ้าระยะที่ สิบสอง
อืม
เอ่อมูลค่าที่ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท
อืม
เท่ากับว่าในกรอบระยะเวลาประมาณ
ครับ
หนึ่ง เดือน หนึ่ง เดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
สามารถมี backlog
อือฮึ
ผ่านบริษัทย่อยนะ
อือฮึ
เข้ามาเพิ่มเติม อีกประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
อืมโอ้โหแค่เดือนนะประมาณเดือนเดียวเองนะ
อืมในกรอบเดือนเศษๆเนี่ยนะฮะ
อ่าสามพันห้าร้อยล้านบาทแล้วต้องบอกว่าฝั่งตะวันออกเพิ่งได้ไปแล้วฝั่งเหนือก็เพิ่งได้มานะฮะก็ถือว่าเป็นงานที่ดูเหมือนจะหลังๆนี่สามารถเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับ การไฟฟ้าเนี่ยได้มาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับนะฮะ
อืม ก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น
อ่าใช่
สำหรับกลุ่มของ SAMART
อ่า
หลังจากที่
ครับ
เงียบเหงา
อืม
มาหลายปีนะฮะ
อ่าใช่ครับ
ก็ดูแล้วช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษ
ครับ
อ่ะก็ผู้ถือหุ้น SAMART นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมี backlog เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็แน่นอนว่า backlog เอง
ครับ
ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญนะครับในการ เสริมสร้างรายได้ให้มีโอกาสเติบโตได้ในช่วงหลังจากนี้